เท่าน er. do ี Still, also, also, ้แล้วเนี illing, ang, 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 àng, ang, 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 ่มันถึงเดินมาได้ยินเสียงกุญแจดังบุ้งลังเสียงกุญแจดาทางบุ้งลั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 งเสียงกุญแจดัทางบุ้งลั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 งมึงไปทำอะไรมาเนี่ยวะจนกำลัง